มากเลยพี่น้องเด้อ มา ขอก่อนเลยตัวนี้ มันขนาดพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็ขอสูตรผัดเผ็ดปลาดุกบ่าวย้อมาหลายหลาย บ่าวย้อก็บ่มีเวลาเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานมันบ่มีวันหยุดโอ้หอนขนาด เอาแบบนี้เลย อืม